สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆที่รักนกเขาใหญ่นกเขาชวาและผู้ติดตามทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะแม่ค้ามีส่งงานหนึ่งใบค่ะ งานตัวนี้นะคะ พี่เป็นงานอกไม้ประดู่นะคะ แต่ทางร้านทำสีนะคะ ลูกค้าสั่งเป็นงานทำสีนะคะ พี่เป็นไม้ประดู่ทำสี โครงและคันฟาดนะคะ เป็นงานสแตนเลสค่ะ งานซี่นะคะ ซี่ตัวนี้จะเป็นงานซี่ลวดสปริงนะคะ ซี่ไซส์ปกติของทางร้านก็จะประมาณนี้นะคะ พี่ งานประตูข้างค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นงานสองชานยาวร้อยสิบค่ะ ทั้งตัวนะคะ อันนี้หัวเส้าลูกค้าสั่งเพิ่มค่ะ หัวเส้านี้บวกร้อยห้าสิบนะคะ พี่เพิ่ม แม่ค้าเจาะอกไปให้พร้อมใส่ใช้งานเลยค่ะ ราคางานตัวนี้นะคะเพนียดนะคะ พี่ หนึ่งพันหกร้อย บาทรวมส่งค่ะ หัวเส้าอีกหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ หากพี่ๆนะคะท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สอง สี่ หก หนึ่ง สอง ศูนย์ สี่ เฟสบุ๊ค นะคะ น้องขึ้นให้ด้านนี้เบอร์สามารถเพิ่มทางไลน์ได้ นะคะ แล้วถ้าพี่ท่านใดเพิ่มทางไลน์ไม่ได้เดี๋ยวน้องจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะพี่ หากพี่ๆท่านใดที่สนใจนะคะ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยค่ะ งานสั่งทำทำงานตามคิว ขอบคุณค่ะ